สวัสดีครับ พบกันอีกกับตามวิถีเมนูฉาน อาหารรสชาติปักษ์ใต้ วันนี้นำเสนอเมนู ง่ายๆไม่ยุ่งยากแต่มีขั้นตอนกับเต้าหู้ทอด เราสามารถหาซื้อเต้าหู้ตามที่เราชอบตามท้องตลาดมาหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการ มาคลุกแป้งทอดกรอบเสร็จแล้วทอดในน้ำมันเดือดให้พอเหลือง เรียบร้อยแล้วมาจัดใส่จานให้พองาม จากนั้นทำน้ำจิ้มถั่วสำหรับตามวิถีไม่ได้แนะนำเรื่องสูตรแต่ชี้แนะแนวทางในการทำอาหารแบบเป็นขั้นตอน เพราะเชื่อว่าทุกๆท่านสามารถทำอาหารได้เก่งอยู่แล้ว ตามวิถีขอนำเสนอแค่แนวทางสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ
สามารถที่จะทำทำสัญญาใหม่ได้เป็นเงินจำนวนใหม่ที่มันจะลดลง จากที่เราไปกู้กลมา กลก็จะให้ปีปีละสองแสน มาหัก